เป็นสติกเกอร์แล้วแปะลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะโป๊ะโป๊ะพอเถอะนะทำเลยดีกว่าทำให้มันจบๆไปเลย
ไปเมาคีรา
สวัสดีค่ะ เอมมี่ สุนันทาเดวานะคะ ตอนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็กำลังเป็นสตรีมเมอร์เกมเมอร์ด้วยค่ะ อ้าว ทุกคนออกไปกันหมดแล้ว <laughs> พี่ทำไงเนี่ย ก็เวลาใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยเอมมี่จะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ตลอดเลย ถ้าใครไม่เข้าใจก็คือเหมือนเอาสกอตเทปเล็กๆแปะเอาไว้อะรู้สึกเหนื่อยไม่อยากจะใช้แล้วสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ ตาของเอมี่เนี่ยก็จะมีชั้นอยู่แล้วนิดนึงเนาะแต่มันก็เห็นไม่ค่อยชัดอะนะคะ ก็เลยอยากจะทำให้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ ให้ตาดูโตดูหวานขึ้นค่ะ คุณหมอก็แนะนำนะคะ ให้ทำตาสองชั้นนะคะ แล้วก็มีเพิ่มมาค่ะเป็นเจาะไขมัน แล้วก็ตัดหนังตาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเดวาก็อยู่ที่ SLC Hospital แล้วค่ะ วันนี้จะมาทำตานั่นเองค่ะ แต่ที่เห็นเป็น2ชั้นอยู่เนี่ยคือไม่ใช่นะคะ คือเป็น สติกเกอร์ตา2ชั้นค่ะทุกคน แกะออกมาแล้ว ก็คือวันนี้คันตาทั้งวันเลยที่บอกว่าเคยแบบแพ้ค่ะ วันนี้ก็จะบอกลาสติกเกอร์แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเคยทำอย่างอื่นมาแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าตาเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ศีรษะด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะ ตื่นเต้น
พิมตื่นเต้นแหละดูออก
ค่อยๆนะคะค่อยๆนะค่อยๆนะคะ รู้เลยว่าตื่นเต้น
ก็หลังผ่าตัดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็มีการแบบว่านอนพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประคบเย็นต่างๆนะคะ จริงๆอ่ะคิดว่าจะดูแลยากกว่านี้แล้วก็รู้สึกเจ็บหรืออะไรมากกว่านี้แต่ไม่เลยค่ะ คือสบายมากยาแก้ปวดที่ให้มาเนี่ยไม่ได้ทานเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปวดเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ครบ7วันแล้วนะคะ ก็มาตัดไหมค่ะอันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเตรียมใจมาไว้เพราะว่าเมื่อประมาณหลายปีก่อนน่าจะทำอะไรไม่รู้สักอย่างแล้วรู้สึกว่าจำได้ว่าตัดไหมมันเจ็บมากก็เลยแบบเอ้ยทำใจมาสรุปไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนแบบพยาบาลมือเบามากค่ะ ตอนนี้แค่1อาทิตย์เองนะก็รู้สึกได้เลยว่ายุบบวมไวมากนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะ สังเกตได้จากสีของตานะคะ ดูแบบธรรมชาติแล้วแต่ชั้นตาจะยังหนาอยู่เพราะว่าทำตาเนี่ยจะใช้เวลาในการเข้าที่เนี่ยสักระยะหนึ่งเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นไปแบบที่อยากได้เลยค่ะ ก็ออกมาแบบที่เราชอบที่เราต้องการเลยถูกใจมากๆค่ะ ก็ต้องที่ SLC Hospital แล้วล่ะค่ะ